สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง ยามแลงอยู่นี่อั่นแดดออกจ้ะพี่น้อง อากาศ อากาศเย็นอยู่จ้ะ <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวมาหนาวหนาวจ้ะพี่น้องพามาเบิ่งดอกอันต้นในเกาลัดจ้ะพี่น้อง เขาเอาไปหมดแหละสุเทือบ่มีคนเอาเพราะว่ามันแกะยากจ้ะพี่น้องมาให้เบิ่งเนาะจ้ะไปไปเบิ่งกันจ้ะ อันนี้ก็ผักจ้ะ ทุ่งนาผัก ดูใกล้ๆจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง เขียวเต็มทุ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แดดออกยามมะแลงจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง จุเทือข่อยเบิ่งข่อยว่าข่อยบ่เอาที่เกาลัดนี่ธรรมดานี่มันแพงนะจ้ะเนาะแพงอยู่เด้ทางบ้านเฮาถือเขาไปขวน พุ่นน่ะพี่น้อง เขาขอเอาไปหมดเลย เห็นบ่จ้ะเต็มต้นอยู่นะ อืมอันนี้เรื่องเขาเก็บ เขาแกะจ้ะ อืมจ้ะพี่น้องเขาแกะเอา ข่อยเห็นซุเทื่อข่อยบ่เอาจ้ะพี่น้องอืม บัดมื้อนี้อั่น คนเอาบันไดมาขึ้นเลยเบิ่งมันหมดเลยตัวนี้ ธรรมดาดกค่ะพุ่นมันอยู่เทิงๆพุ่นจะเห็นบ่ เกาลัดจ้ะเห็นไหมจ๊ะนู่นอยู่ทางนี้หลายจ้ะเกาลัดจ้ะพุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะฮึมันสะท้อนแสงบ่จ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่นี่ เขาเขาเคาะเอาในมันเนี่ยมันเป็นน้ำน้ำจังซี่จ้ะพี่น้อง ข่อยบ่กล้าจีหยิบเนาะมันเอ้ยมันปากมือมันต้องใส่ ถุงมืออย่างดีพุ่นแหล้วเนาะจ้ะเนี่ย มันสิเป็นจังซี่จ้ะ เขาแกะออกไปเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ ข่อยเมินมันเด้พี่น้องข่อยเมินเมินเมินข่อยบ่อยากได้ ว่าแต่แท้แล้วเขาว่าเอาต้มกินได้อยู่จ้ะ ข่อยว่ามันแกะยากอันกว่าไอ้ ไอ้มักอันไว้นัดเนาะจ้ะเนาะ อันน่ะจ้ะพุ่นนะ ตรงนั้นน่ะเยอะมากเลยเต็มต้นอยู่จ้ะ เบิ่งไกลๆว่าเกาลัดเนาะ ไปเบิ่งฝั่งนั้นดีกว่า มื้อนี้ข่อยเห็นสองผัวเมียเพิ่นมานะสองผัวเมียเรามาเอา ไอ้สิแม่นคนจีนคนหยังเหรอธรรมดาเยอรมันเพิ่นบ่ค่อยเก็บจ้ะพี่น้อง อืมธรรมดาบ่ค่อยเก็บจ้ะ ไอ้ข่อยเห็นมันหล่นมื้อนั้นเต็มอยู่ข่อยบ่เอา รถไหลค่ะมันทางจ้ะพี่น้อง มันน่ะจ้ะพี่น้องดูตรงนี้ก็ได้นะนะดกดก อันเกาลัดจ้ะพี่น้องข้างพูนข้างดกข้างต้นนั้น เพิ่นว่าเห็นบ่ ดกแห้งพี่น้องเอ้ยข่อยบ่เอาแล้ว ทางนี้จ้ะนั่นนะ อันนี้ทางนี้มันสะท้อนแสงเนาะ แต่ทางหุ่นสิเห็นกว่าหุ่นทางนั้นนะ เกาลัดเห็นบ่นะ จ้ะ สองต้น เต็มอยู่จ้ะพี่น้องคอยมาให้เจ้าเบิ่ง อืม เขาเอาไปเนาะพุ่นนะ สูงสูงพุ่นจ้ะ มื้อนั้นล่ม ลวดอยู่นี่ที่เจ้าข่อยว่าโอ้ยมันเอายากว่าซั่น บอกว่าพ่อใหญ่มันกินยากข่อยว่า เนี่ยเขามาทุบเอาจ้ะเกาลัด มันเป็นหนามข่อยเลยว่าบ่เอาที่มันมันลำบากข่อยขนาดเด้นี่ข่อยวางสิเนาะอืมเบิ่งจ้ะเนี่ย เขามาทุบเอาเลยมันต้องใส่ถุงมือถุงหยังผู้เลี้ยวเนาะจะว่าบ่ดกดกข่อยขึ้นไปทั้งป่าทั้งภูก็บ่อึดเด้จ้ะพี่น้อง เออเนี่ย เบิ่งเขามาแกะเอาเออ น้ำมันปักที่เนาะข่อยก็บ่เอาติ จ้าเบิ่งไร่ งามบ่ วิวสวยๆจ้ะตอนเย็นจ้ะ ตอนเย็นที่นี่จ้ะ สวยมากเลยดูบรรยากาศสวยๆงามๆจ้าทุกคน ไปจ้ะเบิ่งแล้วก็สิย่างเมื่อตัวเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องก็เลยมาเลาะย่างจักหน่อยหนึ่งว่าซั่นเนี่ยมาพาเจ้ามาเบิ่งหมากเกาลัดนี่แหละจ้ะที่เขาอันนี้ ทางคนจีนทางประเทศทางพุ่นเนาะอัน บ้านเฮาขัวเนาะมันแพงเด้ อืม สะท้อนแสง เออแต่ว่าข่อย เดี๋ยวบัดเห็นมันนี่ข่อยสิเก็บอยู่ดอก อืมสิเก็บเอาจักหน่อยแต่ว่า <laughs> หาค้อนไปทุบเอา ทางเมื่อ รถมันก็หลายเตี้ยเนาะยามมื้อแลงเนาะ เขาเลิกงานเฮาก็ย้าน ความทางจ้ะ ว่าแล้วเห็นสองผัวเมียงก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 อยู่แต่แท้แล้วเพิ่นมาเก็บอันนี้เจ้าของเห็นจ้ะบ่อยากได้มันติเบิ่งเจ้าจ้ะ ข่อยจับข่อยซูนมันเลื่อยจ้ะข่อยมามาจับซูนมันเลื่อยพี่น้องข่อยว่ามันเจ็บ น้ำมันปักมือข่อยว่าจ้ะนะ เห็นบ่ นี่จ้ะนั่นนั่นนั่นเห็นไหมนึกว่ามัน สะท้อนแสงว่านั่นน่ะนั่นจ้ะเกาลัดจ้ะ สองต้นเรียงกันเลยจ้ะพี่น้อง ตีมาเยอะมาหญ้าอยู่จ้ะตีออก แค่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเมื่อเนาะซ้ำนี่ละจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าขอบพระคุณจ้า